สบายดีมื้อนี้เฮาสิมา สาธิตวิธีการตอนกิ่งนะ ซึ่งว่าอุปกรณ์เราจะมี นี่ใบเลื่อย แล้วก็ขุยมะพร้าว และเชือกฟาง ก่อนเราสิการได้นั้นเราเราต้องเลื่อยเนาะ ต้องเลื่อย ยกตัวอย่างตัวนี้เนาะจะเลื่อย เลื่อยเข้าไปประมาณ สองส่วนสาม นี่ก็จะเลื่อยอีก โอเค ส่วนสาม หลังจากนั้นเนาะ เราก็มาปาดขุยมะพร้าวเนาะ ปาด นี่แล้วก็ ตีออกหน่อยหนึ่งเนาะ จากนั้นเราก็เอามา อบใส่นะ อบใส่ กิ่งที่เราจะตอนให้นะ แล้วก็เอาเชือกฟางมัด มัดกันมัดนี่ต้องมัดให้แน่นๆ มัดให้แน่นๆ จากนั้นเราก็มัดสั้นที่สองอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็ผูกติดไว้นี่ ต้นของมัน มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ซึ่งว่าขุยของพ่อเราไปปาดไว้ละเนาะ จะมาตี แต่ตัวนี้เขาก็ปาดไว้ละเนาะประมาณเข่าหนึ่งส่วนสามนะ สองส่วนสาม หลังจากนั้นเราก็มา อบใส่อีกทีหนึ่ง อบใส่แล้วก็มัดไป มัดแน่นๆนะ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการการกิ่งเนาะไฟสังมน ซึ่งว่าต้นที่ว่าก้าเม็ดเราทดลองการเบิ่งนะ ซึ่งว่าประมาณสักปลายมื้อหรือว่าเดือนหนึ่งมันจะออกหากเนาะออกหากมานี่ หลังจากนั้นเราก็จะตัดเอาไปเพาะซ้ำใส่เบ้าอีกทีนึงเนาะ ว่ามันสิสามารถขยายพันธุ์ได้บ่เนาะหลังจากนั้นเราจะมาติดตามมันว่าหากมันจะออกดีส่ำใดเนาะขอจบส่ำนี้เนาะ